ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับทางเพจของเรามี นวัตกรรมตัวใหม่มานำเสนอนะครับจะเป็น เวอร์ชั่นเดียวนะครับตัวนี้จะเป็นจับต่ำเวอร์ชั่นเดียวนะครับไม่ต้องมีมากนะครับเดี๋ยวนี้ ถ้าเครื่องสั่นมาเราก็เล่นนะครับเครื่องไม่สั่นเราก็ไม่ต้องเล่นนะครับเดี๋ยวเรามา test กันดู เปิดเครื่องก็วางไว้ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ลูกอันนี้ก็จะเป็นลูก 3.8 นะครับ 3.8 อันนี้ก็จะเป็นจานอุดก้นนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับเครื่องสั่นเล่นต่ำนะครับเครื่องไม่สั่นเราไม่ต้องเล่นนะครับ ตอนนี้เครื่องสั่นมาเลยนะครับเครื่องสั่นมาให้เล่นต่ำนะครับเราก็เล่นต่ำไปนะครับตามเครื่องนะครับ โอ้โหเป่าเอี้ยวเลยนะครับต่ำสุดๆแล้วไม่รู้จะต่ำยังไงนะครับ ตอนนี้เครื่องไม่ส่งนะครับเครื่องไม่ส่งเราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ6 3 2 11ไฮโลนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เครื่องส่งนะครับเครื่องส่งมาเราก็เล่นไปนะครับเล่นต่ำไปนะครับ ดูนะครับต่ำไหมเนาะ4เอียวเอียวโอเคครับต่ำครับ3เปิดยังใช้ได้ครับ อันนี้เครื่องไม่ส่งนะครับเครื่องไม่ส่งเราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ6 3เอียวครับแต่ตอนนี้เครื่องไม่ส่งนะครับมันเป็น6 3เอียวนะครับ ดูนะครับไปเรื่อยๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องมันไม่ส่งเราก็ไม่ต้องไปเล่น ตอนนี้เครื่องส่งมานะครับเครื่องส่งเราก็เล่นไปนะครับตามเครื่อง ครับ เอียวเอียว2ครับโอเค ความแม่นยำก็อยู่ในประมาณสัก 70-80% นะครับพอเป็นตัวช่วยได้นะครับ ตอนนี้เครื่องก็ส่งมาอีกแล้วนะครับเราก็เล่นไปนะครับต่ำนะครับ1 2 2เอียวนะครับลองดูอีกสักเปิด2เปิดครับ อันนี้เครื่องไม่ส่งนะครับเครื่องไม่ส่งอันนี้เราก็ไม่ต้องเล่นนะครับ6 6เอียวนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้เครื่องส่งมาแล้วนะครับเครื่องส่งมาเล่นต่ำนะครับเราก็เล่นไปนะครับต่ำเครื่อง โอ้โห1 3 3เอี่ยวนะครับต่ำเต็มที่นะครับอันนี้เราก็ จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับอันนี้นะเข้ามาใหม่นะครับตอนนี้ก็ ฝากเตือนด้วยนะครับพวกมิจฉาชีพมีเยอะมากนะครับก็ลงคลิปมาขายกันตัวละพันกว่าบาทอันนี้อย่าไปหลงเชื่อครับเพจจากมาทางลำปางทางเชียงใหม่หรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับทางถ้าดูให้ดีก็จะเป็นเพจทางลำปางอะไรพวกนี้ นะครับอันนี้ก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับตัวละพันกว่าบาทมันไม่มีจริงนะครับ